ก็ส้มตำที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านดังของเชียงของ เขาใส่อะไรไปมั่งเนี่ย
ใส่ปูใส่ทุกอย่างเลยส้มตำ
ใส่ปูด้วยเนาะ
ค่ะ
มะละกอยังไม่ต้องใส่นะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะปู ปลาร้า
This is the best papaya salad in town.
อ๋อ นี่ครับนี่ก็มีคนบอกว่าอร่อยด้วยครับ
เบส
ฝรั่งยังมากินนะครับ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ตำครับ
ค่ะ
ดูกันใกล้ๆครับ
เดี๋ยวมันเสร็จ
อ๋อตำไปแล้วนี่ก็คือแค่คนเขา
อืม
ส้มตำนะสไตล์ของ เชียงของตำปูปลาร้าใส่ปลาร้าปะครับ
ใส่ค่ะ
ใส่มะละกอแล้วครับมะละกอนี่ เป็นเส้นใหญ่ๆเพื่อให้มันกรอบนะครับ เขาใช้คลุกเคล้าเอาไม่ได้ตำแบบ เอาเหลวละเอียดนะครับเนี่ยคล่องแคล่วมาก และนี่ก็คือ แม่ค้าคนสวยครับ
ไม่ สวย
And she has a nice smile too.
<laughs>
<laughs> You too have a nice smile.
อื ม
นี่หน่อยให้มันสวยอืม บางคนก็ชอบถั่วเราใส่ถั่วด้วย
อืม เรียบร้อย
ค่ะ
ยังไงต่อทีนี้ใส่ถุง อันนี้เท่าไหร่กี่บาท
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
อืม นี่ครับ ส้มตำเชียงของตรงข้ามอำเภอนะครับอยู่ข้างๆกับธนาคารกรุงไทยครับ